สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนอัปโหลดอวตารรอบที่ 2 หรือ 3เนี่ยแหละผมจำไม่ได้ละ รอบที่แล้วมันดู มันเก่าไปหน่อย แล้วก็ มันดูไม่ค่อยกระชับอะไรเท่าไหร่ ผมก็เลยจะมาสอนรอบนี้เป็นรอบที่ 3นะมั้งไม่รู้ เอาเป็นว่าอันดับแรกนะฮะ สิ่งที่เราต้องมีคือ vrchat Creator Companion คือตัวนี้ฮะ แล้วก็ Unity ซึ่งถ้าเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วเราก็เปิดตัว Creator Companion ขึ้นมา แล้วก็กด Create New Project นี่นะเลือกไปตรงที่ Unity 2022 Avatar Project แล้วก็ตั้งชื่อตามที่เรา ต้องการเลย จะตั้งอะไรก็ได้ฮะ เดี๋ยวผมตั้งเป็น test แล้วกัน อ๋อ มีซ้ำแล้วเหรออ่ะ test 2 แล้วก็ตรงนี้เป็นไฟล์ location ถ้าเราอยากจะไปไว้ตรงไหนก็กดคลิก new folder แล้วก็ไปไว้ ที่ที่เราต้องการได้เลยนะฮะ จากนั้นก็กด create แล้วก็รอมาสักครู่นะ จากนี้ก็รอให้มันสร้างโฟลเดอร์สร้างอะไรขึ้นมาก่อน โอเค แล้วก็ตัดไปถึงตอนที่มันเสร็จเลยแล้วกัน โอเค หลังจากเสร็จแล้วนะ เราจะได้หน้าตาอย่างนี้ขึ้นมา แต่มันจะไม่มีอะไรเยอะขนาดนี้นะ อันนี้คือผมหามาใส่เพิ่ม อันดับแรกเลยคือ ตัว 2 ตัวนี้คือ ตอนนี้มันจะเป็นเบต้า เราจะอัพก็ได้ไม่อัพก็ได้ อันนี้แล้วแต่เรานะ ซึ่งผมก็กลัวมันพัง ผมก็ไม่อัพดีกว่า สิ่งที่ สำคัญหรือว่าจำเป็นที่ต้องมีในนี้ก็คือ ตัว Gesture Manager ตัวนี้เอาไว้ test avatar นะฮะ ว่า toggle อะไรที่เราสร้างไปมันสมบูรณ์หรือเปล่า ใช้ได้หรือเปล่า work หรือเปล่า อะไรพวกนี้ แล้วก็รอแป๊บนึง โอเค อันที่เราต้องมีอันต่อไป เป็น ตัวนี้ฮะ Ryutun ตัวนี้จะเป็น shader ที่เอาไว้ใช้กับอวตาร ถ้าเป็นอวตารฝั่ง EU มันจะเป็นส่วนใหญ่มันจะเป็น โพโยมิหรือที่เขาเรียกกันคือโป้ย นะ แล้วก็ติดตั้งเข้าไป แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง โอเค อันดับต่อไปที่เราต้องมีนะฮะ นั่นก็คือ Gogoloco ตัวนี้ เนี่ย ตัวนี้ กด add เข้าไป ตัวนี้จะเป็นตัว default พวกเปลี่ยนท่านั่งท่าคานอะไรพวกนี้นะ add เข้าไป แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง โอเค หลังจากที่เราได้ไอ้พวกนี้ครบนะฮะ มี Realtoon Gogoloco Gesture Manager แล้วก็ 3 ตัวนี้จะเป็นตัวที่บังคับมีในโปรเจกต์ของเรานะ โอเค ผมขอคั่นนิดนึงนะ สิ่งที่เราลืมไปอีกอันนึงก็คือ นี่นะ Modular Avatar อันนี้ก็ติดตั้งเข้าไปเหมือนกัน จากนั้นเราก็กด Open Project รอตัวโปรแกรม Unity ครับ มันเปิดขึ้นมา แล้วก็มันจะทำการ Import พวกแพ็กเกจที่เราลงพวกนี้ พวกที่เราลงเมื่อกี้ เข้าไปในโปรเจกต์นี่ไง มันขึ้นมาแล้ว อันนี้คือรอนะ รออย่างเดียว เอาเป็นว่าเราตัดไปถึงตอนที่มันเสร็จแล้วเลยแล้วกัน อ้อ ลืมบอกไปเลย ส่วนไอ้ตัวนี้พับเก็บไปได้เลยนะ การ Import อะไรพวกนี้มันจะช้านิดนึงนะ เพราะว่าสเปคคอมผมก็ไม่ได้แรงอะไร ถึงขั้นกากเลยแหละ ตรงๆ ไป รอยาวๆโอเค หลังจากที่เราได้หน้าตาโปรแกรมอย่างนี้ขึ้นมาแล้วนะฮะ ให้เราเปิดโฟลเดอร์ Avatar ที่เราไปซื้อมา แล้วก็โหลดมานะฮะ มันจะได้มาเป็นไฟล์ Unity Package อย่างนี้ ให้เรากดคลิกขวา แล้วก็ หรือเอาง่ายที่สุดก็คือจับมาโยนลงอย่างนี้เลย แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง มันจะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมานะ แบบนี้ ให้เรากด Import แล้วก็รอแป๊บหนึ่งหลังจากเราได้โฟลเดอร์นี้ขึ้นมา ให้เรากดเข้าไป แล้วก็ไปที่ Prefab แล้วให้เราเลือก Avatar ในนี้ อันนี้จะเป็น Preset Avatar ที่เขามีมาให้นะ แล้วทำไงต่อก็คือให้เราลากไปไว้ตรงด้านซ้าย ตรงนี้ แล้วเราก็จะได้ อวตารของเราขึ้นมาตรงกลางซีน วิธีขยับกล้องขยับเมาส์ให้เราคลิกขวาค้าง แล้วก็ใช้ WASD เป็นการใช้เดินใช้บินนะ สมมติกล้องเรามันช้าไปหรือว่าเร็วไป ให้เรากด scroll เมาส์ scroll เมาส์ขึ้นจะเป็นการเพิ่มความเร็ว กด shift จะเป็นการเหมือนวิ่งในเกมเนี่ย ส่วน scroll เมาส์ลงจะเป็นการลดความเร็ว และนี่ก็คืออวตารที่เราจะอัปโหลดวันนี้นะฮะ หลังจากนั้นให้เรากดไปที่ Tool Gogoloco Add Prefab หลังจากเราได้หน้านี้ขึ้นมาแล้วก็มันจะมีสีแดง Error อย่างนี้ เราไม่ต้องตกใจนะ ให้เราคลิก แช่แล้วก็ลาก ตัวอวตารมาใส่ในนี้ แล้วให้เราเลือกไปที่ Modular Avatar นะ กดไปที่ตัว Beyond คลิกหนึ่งครั้ง แล้วให้เรามาเปิดดูในนี้ เนี่ยมันจะมาอยู่ตรงนี้ ส่วนหน้านี้ก็ปิดไปได้เลย หลังจากนั้นกลับมาที่ Tool อีกรอบนึง แล้วก็ กดไปที่ Gesture Manager Emulator ตัวนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้รันเหมือนในเกม โดยที่เราไม่ต้องเข้าเกมนะ ก็คือกด Enter Play Mode แล้วก็รอสักครู่ โอเค หลังจากนั้นให้เรากด ตรงนี้กดมาที่ Scene แล้วให้เราเลื่อนกล้องตามที่เราต้องการเลย หลังจากนั้นให้กดเนี่ย ตัวนี้จะเป็นหน้าต่างเหมือนในเกมเลย เรากด R ในเกมมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้เหมือนกัน ให้เรามาลองปรับไอ้พวกนี้ลองดูว่ามันใช้ได้หรือเปล่าอะไรพวกนี้ หรือว่าการเดินอะไรเราปกติหรือเปล่าอะไรพวกนี้แล้วก็ ลองดู ส่วนโกโกโลโคตัวนี้ เนี่ยมันจะมีพวกบิน space บินอะไรพวกนี้แล้วก็ มี ท่าทางแอนิเมชัน default มาให้ จะเป็นท่านั่งท่านอน แล้วก็ ไอ้พวกนี้จะเป็นเอาให้เซตท่านั่ง อะไรพวกนี้นะ หลังจากที่เรา คิดว่ามันไม่มี error อะไรแล้ว ให้เรากดตรงนี้ เพื่อเป็นการปิด หลังจากนั้นให้เรากดไปที่ vrchat SDK Show Control Panel แล้วใส่รหัสของเราลงไปฮะ แล้วหลังจากที่ เราใส่รหัสและ เป็นอีเมลและ password ลงไป มันจะถามรหัส OTP ที่มันส่งเข้ามา ทางอีเมลนะ ให้เรากรอกรหัส OTP ที่มันส่งมาให้ 6 หลักตรงนี้ฮะ แล้วมันจะเข้าไปอัตโนมัติ โอเค หลังจากได้หน้านี้ ตรงนี้มันจะให้เราตั้งชื่อฮะ แล้วก็ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้ ตัวนี้ผมก็จะตั้งชื่อเป็น test 2 แล้วกัน อ่าฮะ ส่วนตรงนี้จะเป็นให้เลือกว่าเราจะตั้งเป็น Avatar private หรือว่า public private คือส่วนตัว public ก็คือสาธารณะ คนอื่นสามารถใช้ได้ ก็ตรงนี้เอาไว้สำหรับคนที่แบบ เป็นอวตารที่แบบ18บวกโน่นนี่นั่นกราฟิกรุนแรง มีเลือดสาด เป็นแนวหลอนๆผี horror อะไรพวกเนี้ย ติ๊กไว้ก็ได้ หรือจะไม่ก็ได้ แต่ถ้าเราติ๊กไว้คนที่เขาติ๊กเป็นในเกม หรือแบบเขาไม่ชอบเลือด ไม่ชอบอะไรพวกนี้ เขาไปติ๊กเปิดไว้ไม่เห็นอวตารพวกนี้ เขาก็จะมาเห็นอวตารเราเหมือนกัน อะไรประมาณนี้ฮะ ส่วนตรง description เราจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ ส่วนตรงนี้จะเป็นรูปภาพนะ เราสามารถไปหารูปภาพจากในเครื่องเรามาใส่ หรือว่าจะถ่ายตรงนี้เลยก็ได้ กดแล้วก็เลื่อนๆ แล้วกด capture อันดับต่อไปให้เรามาดูตรงนี้นะว่ามันมีบั๊กหรือเปล่า อย่างเช่นตัวนี้ ถ้ามันมีบั๊กมันจะมาแถวแรกๆอย่างนี้นะ ต่อมาขั้นตอนที่ 3 ก็คือการอัปโหลด ให้เราติ๊กตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นแพลตฟอร์มที่เราต้องการอัปโหลด มันจะมี Windows Android แล้วก็ iOS ซึ่งตัวนี้ผมจะอัปโหลดแค่ Windows นะ หลังจากเราติ๊กถูกตรงนี้ ให้เรากด Build ถ้า Build ครั้งแรกมันจะถามตรงนี้นะ ให้เราใส่ชื่อเข้าไป แล้วกด Save แล้วก็รอมันอัปโหลดสักครู่
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude.
โอเค ถ้ามันมีหน้าต่างอย่างนี้ขึ้นมาว่าอัปโหลด success ก็คือเราอัปโหลดอวตารเสร็จแล้วนะ ให้เราไปดูในเกมได้เลย หลังจากที่เราเข้าเกมมาแล้วให้เราเปิดกระจก test อะไรก็ได้ กด ESC แล้วมาที่อวตาร แล้วมาที่อัปโหลด มันจะขึ้นมาเป็นตัวแรกเลยนะ แล้วกด apply รอสักครู่ให้อวตารโหลด นี่ไงอวตารที่เราอัปโหลดมาเมื่อกี้ ทุกอย่างก็สามารถใช้ได้ตามปกติ Accessory เขาอะไรพวกนี้ อะไรพวกนี้ก็ ปกติทุกอย่างแหละ แล้วก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแต่เท่านี้นะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย สวัสดีและที่สวัสดีครับ